โอ้สุดโหดสุดโหด เข้าตำราอีกแล้วครับ เห็นทางเป็นลมเห็นนมสู้ตาย นี่ไม่ใช่ทีมงาน อื่นไกลครับผม นี่คือทีมงานสอสำราญดีครับ จำออกมานี่กองดินของใครเอ่ยมาติดอยู่ตรงนี้แล้วก็เททิ้งเอาไว้ อยู่กับทีมงานสอสำราญดีครับ ทีมงานรถขุดรถบรรทุกคุณภาพ วิ่งงานอยู่ที่ อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ล็อกกี้สีน้ำเงิน จวดออกไปเมื่อสักครู่สีขาวมาอีกแล้วครับ โอ้ มาแล้วครับมาแล้วครับ รอดไม่รอดครับ ฝุ่นกระจายฝุ่นกระจาย โอ้ ไปแล้วไปแล้ว โน่นครับ บ่อดินอยู่ข้างในครับ แต่ว่าทางวิ่งนั้น วิ่งผ่านจุดที่มีการลอกหน้าดินออกไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็ทีมนี้แหละลอกออกแล้วก็ขยับเข้าไปขุดข้างใน แล้วขาออกก็วิ่ง ผ่านจุดที่ลอกครับก็เลย เกิดอาการอย่างที่เห็นแล้วครับ เจอโลมเจอ หนืดเจอฝุ่นเข้าไป ดูกันต่อไปครับ ใส่ดินอยู่ข้างในครับ เสียอ้นล็อกกี้สีน้ำเงิน ช้าๆครับเนิบๆออกมาแล้วครับเสียอ้น นิ่มๆเลย นิ่มๆเลยเอาหนืดแล้วหนืดแล้วครับหนืดแล้วครับ โอ้ ยังครับยังครับยังไม่อยู่ ยังไม่อยู่ครับยังไม่อยู่ครับ หนืดมาเรื่อยๆหนืดมาเรื่อยๆ โอ้มีเสียวมีเสียว มีเสียวครับ ไปแล้ว เดกาสีชมพูครับ จวดเข้าไป โอ้โหฝุ่นตลบเลย มองไม่เห็นรถเลยครับ เห็นแต่ฝุ่น รอดูขาออก ปล่อยตัวออกมาแล้วครับ ใส่ดินเต็มแล้วออกมาแล้ว เดก้าสีชมพู โอ้โอ้โอ้ เหยียบมาแล้วครับ ไปช่องไหน โอ้มาช่องนี้เลยครับ โอ้ฝุ่นตลบฝุ่นตลบ โอ้ สุดโหดสุดโหด ล็อกกี้สีขาวอีกคันครับ ลงไปแล้ว เตรียมตัวไปใส่ดินออกมายังไม่มีใครพลาดครับ มีพลาดอยู่คันหนึ่งก็คือนี่แหละครับเททิ้งเอาไว้แต่ไม่รู้ว่า เป็นคันไหน เพราะว่ามาถึงนี่ก็เจอ ร่องรอย ของความโหดแล้วครับ เข้าตำราครับ เห็นทางเป็นลมเห็นนมสู้ตายครับ ฝั่งนี้ก็วิ่งไล่ตูดกันมาแล้วครับ ล็อกกี้สีน้ำเงินสองคัน เสียอ้น ไปแล้วครับ อยู่ข้างในนั้นสามคันยังไม่ออกมา สี่กับล็อกกี้ขาวครับเมื่อสักครู่นี้ป๋า วิ่งกันอยู่ห้าคันครับ ล็อกกี้สี่เดก้าสีชมพูคันหนึ่ง มาแล้วครับเสียอ้นออกมาก่อน โว้ ดับครับ ดับแล้ว เอาแล้ว ถอยครับถอย เอาแล้วครับเสี่ยอ้นเอาแล้ว เอาแล้ว รอดไม่รอดครับ โว้ เรียบร้อยครับเรียบร้อยไหม โอ้ดินมาได้ดินมาได้ เกือบไปครับ เจอทรายนะครับทรายเด้า ทรายโลมด้วยเด้าด้วย สองเด้งเลย ยี่สิบเมตรสุดท้าย ได้แค่เสียวครับ ไปแล้ว อ้าวจอดครับจอด จอดแล้วครับ ลงมาแล้วครับ ลงมาแล้วครับสวัสดีครับ เป็นไรตรงนั้นเป็นไรเมื่อกี้
ตามซื้อไหม
สิติดบ่
ติดซื้อไหม
<laughs>
<laughs> ถึกใจอะไร
มันจะไปสืบปลาไหล
ซื้อมาเลย
ปลาไหลหน่อยอยู่บ้านเพก ไม่รู้มีอะไรเหลืออยู่หรือเปล่าเอ้า หาดูเอาเอง <laughs> เออเหลือสปอนเซอร์อยู่ขวดนึง <laughs>
แอมแรงมาก
ฮะ
มันบ่มีแห้งเหยียบคันเร่งเลย
เตี๋ย
อืม
ของไอ้นี่กองดินไผ่นี่นี่กองดินไผ่
คันสีชมพู
<laughs> สีชมพู
เออ คันสีชมพู
สีชมพูก็เกือบติดอยู่บุญเดียวโอ้ออกมาสองคันแล้วครับตอนนี้
บ่มีแห้งเลย
เสียอ้นมาติดน้ำเขาตี
บ่
มันก็เกือบเพื่อนนะเนาะ
อืม
เจอสองเด้งเลยทรายเด้าด้วยโลมด้วยเด้าด้วยโอ้โห เอามาแล้วครับไล่ตูดกันออกมา เลิกงานไปเนี่ย
เรื่องเดียวนี่เดี๋ยวสุดท้ายไปบ้านน้องไห้
อ๋อคนละเที่ยวไปบ้านน้องให้
เนี่ย เขาไปอู่หรือบ่
เขาไปแล้วไป เขาไปท้ายอันรถไอ
รถอัดเพียงไหม
เออวันนี้พี่เป้เป้ไปหอดพอดี โอ้อยู่นี่บ่มัน
เออ
อยู่ อยู่บ่โอ้จำกันแล้วเอื้อเอื้อแล้วสัตว์วะ <laughs> เลยนำมา โอ้สบายสบายครับ นี่ใครขับคันนี้นะ
ปลาเรื่อง
ป๋าเรือง เอาป๋าเรืองครับขับคันนี้คันนี้ล่ะ
อาจ มาใหม่
ฮะ
มาใหม่
คนละขับไหมชื่ออาร์ต หนุ่มอาร์ตหนุ่มอาร์ต มาแต่ละรอบนี่ คนขับเขาจะสลับสับตำแหน่งกันอยู่เรื่อยครับ เพราะฉะนั้นจำไม่ได้แล้วว่าใครขับคันไหนบ้าง
มามันยังคำ
โอเคไป
เขาไปพุ่นเขาไปพุ่นบ่นี่
ฮะ
เขาไปอู้อีกบ่นี่
บอดิออกทางนี้ได้บอ
ไหน
มันเป็นทะลุใส่
เขาไปนี่ออกบ้านสำโฮง
อ๋อเออเออ
นี่น้ำห้อยรถนะ
เที่ยวสุดท้ายแล้วครับ เอาไปรับจ็อบ เสียอ้น ป๋าเรือง แล้วก็ หนุ่มอาร์ต ล็อกกี้สามคันไล่ตูดกันไปครับ ไปแล้ว กองดินกองนี้ครับเป็นของคันเดก้าสีชมพูครับ <laughs> ไปติดหลบอยู่ตรงนี้ กระบะใหญ่กว่าเขาครับ เหลือป๋า โอ้โดดลงจากกันคันนา หัวทิ่มดินเลยครับ ควันดำปีออกมาแล้วครับโอ้เหยียบครับเหยียบครับ ควันดำปีเลยควันดำปีเลย โอ้โห ป๋าตีนผีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับ เหยียบป๋าเหยียบเหยียบ รอดไม่รอดครับรอดไม่รอด โอ้ ไปแล้วไปแล้วครับ ไปแล้วไม่มีใครแล้ว เดก้าชมพูก็ ไม่รู้จะมาหรือเปล่า มองทางก่อน สี่คันครับวิ่งไล่ตูดกันออกไปโอ้เดก้าชมพูมานะครับ มามามา เราจะปิดท้ายกันที่เดก้าสีชมพูครับ วิ่งเข้าไปใส่ดินครับ เดี๋ยวรอชมตอนออก ออกมาแล้วครับออกมาแล้วครับโอ้ย โหดเหลือเกินครับโหดเหลือเกิน รอดไม่รอดครับ รอดไม่รอด
รอดไม่รอดนี่ไม่ใช่คนนะ ก็เป็นแบบนี้
มาแล้วครับ
มีรายได้
โอ้ฝุ่นตลบฝุ่นตลบ ฝุ่นตลบออกมาแล้วครับ โอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้ ฝุ่นตลบอบอวนเลยครับ อ้าว น่าจะหมดแล้วนะครับ
เดี๋ยวมึงนั่ง
ไปก่อนแล้วครับผมเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ